สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การประกันรายได้ข้าวนะครับ ซึ่งก็สอบผลออกมาไม่ดีนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวไม่ค่อยดี ก็แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมา นายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คือธกสนะครับ ซึ่งธกสเนี่ยได้เสนอกรอบโครงการการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรอบวงเงินรวมกว่า หนึ่งจุดห้าสอง แสนล้านบาท ตามที่คณะกรรมการ นโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินบข เห็นชอบไปแล้ว เพื่อเป็นการเตรียมการไว้ เพราะหากได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี และธกสจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรได้ทันที อย่างไรก็ตามครับ บอร์ดธกสเนี่ยยังไม่มีมติเรื่องดังกล่าว เนื่องจากมองว่าวงเงินในการประกันรายได้ข้าวไปเนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างสูงสูงกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เกือบสองเท่าว่างั้น ซึ่งจะมีผลต่อสัดส่วนหนี้สาธารณะที่จะทำให้หนี้เพิ่มสูงขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปมาก ดังนั้นจึงจะรอให้ครม.เห็นชอบก่อน ข้ออ้างมันนะครับ เนื่องจากช่วงนี้รัฐบาลกังวลเรื่องหนี้สาธารณะ แม้ว่าล่าสุดจะมีการขยับกรอบเพดานหนี้สาธารณะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม แต่หากรวม ความช่วยเหลือดูแลประชาชนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่ออกมาเพิ่มเติมและกลไก ในการตลาดที่เข้ามาช่วยเหลือสินค้าเกษตรต่างๆหนี้สาธารณะก็อาจจะใกล้เคียงกรอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้น เพราะระยะ ต่อไปยังมีมาตรการที่จะต้องช่วยเหลือเกษตรกร เช่นดูแลเรื่องภัยธรรมชาติ ชดเชยด้าน ต้นทุนการผลิต และก็เรื่องอื่นๆอีกหลายรายการ ว่าอ้างมัน ที่ผ่านมาในแนวโน้มการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเกษตรกรบางส่วนเห็นรัฐมีนโยบายสนับสนุนก็ขึ้นทะเบียน พื้นที่เพาะปลูกก็มากขึ้น มีการเปิดลงทะเบียนหลายรอบ มีทั้งรอบตกสำรวจด้วย ซึ่งส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ ซึ่งก็เป็นที่เช่าและก็การสอบทาน ซึ่งยอมรับว่าเกษตรตำบลไม่สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด ก็จะเป็นปัญหาของคนทำจริง ซึ่งไม่ใช่เจ้าของที่ดินและเจ้าของที่ดินก็ไม่ได้ทำ ซึ่งเมื่อเป็นงานนโยบายที่มีต่อเนื่องกันมาหลายปีก็เริ่มมีการใช้ช่องว่างของโครงการ โดยส่วน ของราชการหลายส่วนเริ่มมีการประเมินว่าวงเงินที่มาค่อนข้างสูง แต่ความเข้มแข็งในการตรวจสอบภาคประชา สังคมยังน้อย แหล่งข่าวเก่านะครับนี้ และแหล่งข่าวยังกล่าวว่านอกจากนี้ต้องยอมรับว่าโครงการประกันรายได้ พืชห้าชนิดได้แก่พวกปาล์มน้ำมันข้าวยางพารามันสำปะหลังและก็ข้าวโพด ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองด้วย เนื่องจากเป็นรัฐบาลผสม ดังนั้นบอร์ดธกสจึงรอดำเนินการตามมติครม.ซึ่งคาดว่าครม.เนี่ยอาจจะไม่ได้อนุมัติวงเงินโครงการประกันรายได้ข้าวตามที่นคผนบขเห็นชอบทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตาม ในส่วนของธกสก็จะต้องมีการเตรียมการไว้สำหรับจ่ายเงินให้กับเกษตรกร โดย วิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินประกันรายได้และขั้นตอนต่างๆไม่ได้ต่างจากเดิม ดังนั้นบอร์ดธกสจึงมองว่า ยังมีเวลาในการหารือร่วมกันอีกครั้ง ส่วนวงเงินที่ต้องใช้ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทนั้น จากสถานะจากสถานะการเงินของธกสก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแต่ต้องรอติดตามอีกครั้งว่าครม.จะมีมติอย่างไร โดยคาดว่ากระทรวงพาณิชย์จะเสนอครม.ภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ สำหรับโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หกสิบสี่ กรอบวงเงินรวม หนึ่งจุดห้าสอง แสนล้านบาท ตามที่คณะกรรมการนบขเห็นชอบไปแล้ว แบ่งเป็น หนึ่ง โครงการประกันรายได้ชาวนาวงเงิน แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ใช้วงเงินเพียง ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท สอง โครงการช่วยเหลือค่าบริหาร การจัดการข้าวโดยจ่ายให้กับครัวเรือนชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท จำกัดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท วงเงินรวม ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง ล้านบาท สาม มาตรการคู่ขนานโดยมีเป้าหมายชะลอการขยาย ชะลอการขายข้าว สิบจุดห้า ล้านตัน เป็นวงเงินที่รัฐบาลต้องจ่ายขาด เป็นเงิน เจ็ดจุด เจ็ดพัน เจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดเก้าแปด ล้านบาท ประกอบไปด้วย หนึ่ง สินเชื่อ ชะลอการเก็บข้าววงเงินยี่สองหมื่น สี่ ร้อยสิบจุดเก้า ล้านบาท โดยเป็นวงเงินที่รัฐบาลต้องจ่ายขาด ห้าพันแปดร้อย ห้าสิบสามจุดสี่แปด ล้านบาท สอง สินเชื่อเพื่อรวบรวม ข้าววงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท เป็นงบประมาณที่รัฐบาลจ่ายขาด ห้าร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาท แล้วการชดเชยดอกเบี้ยวงเงิน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท แล้วการส่งเสริมผลักดันการส่งออกเป็นวงเงิน แปดร้อยสิบ ล้านบาท นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งมันเป็นข้ออ้างทั้งนั้น เงินขนาดนี้ที่พวกมันถลุงไปซื้อนู่นซื้อนี่เท่าไหร่กัน ครับ ก็ขอระบายหน่อย ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป